โอมชานติ วันนี้วันที่สิบเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสามเราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เมื่อลูกนั้นไปสู่ตักของพระเจ้าพ่อ โลกนี้นั้นจบลง ชาติหน้าของลูกนั้นก็จะเป็นโลกใหม่ และนี่แหละทำไมจึงมีการพูดว่าเมื่อเธอตายโลกก็จะตายไปกับเธอ มีการพูดว่าเมื่อเธอตายโลกก็จะตายไปกับเธอ คำถามของเมอรีในวันนี้บนพื้นฐานของวัฒนธรรมอันใด ซึ่งลูกสามารถพิสูจน์ถึงการอวตารลงมาของพ่อได้ คำตอบวัฒนธรรมของการป้อนจิตวิญญาณที่จากไปทุกปีทุกปีได้ต่อเนื่องมาในบาลัต พวกเขาปลุกเรียกดวงญาณเข้ามาสู่พระบรามินแล้วก็พูดกับดวงวิญญาณนั้น พวกเขาถามดวงญาณที่จากไปถ้าเขามีความปรารถนาใดๆไหม ร่างกายนั้นไม่ได้กลับมา ดังเช่นที่ดวงญาณเท่านั้นที่กลับมา นี่ก็เช่นกันถูกกำหนดไว้ในละคร ดังเช่นที่ดวงญาณสามารถเข้ามาในหนทางเดียวกันการอวตารลงมาของพระเจ้า เกิดขึ้นได้ ลูกลูกสามารถอธิบายและพิสูจน์สิ่งนี้ บาบาบอกดังเช่นที่ดวงญาณเข้ามาในพระบรามิน พระเจ้าก็เช่นกันสามารถอวตารลงมาใช้ร่างนะคะที่จะ สื่อกับเราโดยที่ท่านนั้นไม่มีร่างกายของท่านเอง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ทำตามแม่และพ่อและทำงานรับใช้ที่จะทำคนอื่นๆให้เป็นเหมือนกับตัวลูกเอง จงเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองแล้วทำคนอื่นให้เป็นเช่นเดียวกัน จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นพวงมาลัยรอบคอพ่อให้จดจำพ่อด้วยสติปัญญาของลูก อย่าได้ทำเสียงใดๆให้อยู่ในการจดจำตลอดเวลา พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้น ได้รับความเคารพตลอดเวลาและคงอยู่อย่างมั่นคงในความเคารพในตัวเองของลูกโดยการละเลิกสำนึกร่าง ขอให้ลูกนั้นจงได้รับความเคารพตลอดเวลาและคงอยู่อย่างมั่นคงในความเคารพในตัวเองของลูกโดยการละเลิกสำนึกร่าง ลูกๆผู้ที่ละเลิกสำนึกล่างในชาติเดียวนี้และก็คงอยู่อย่างมั่นคงในความเคารพในตัวเองของเขา ที่ได้รับจากพ่อผู้ประทานโชค โชคของการอยู่อย่างได้รับความเคารพตลอดเวลาตลอดทั่วทั้งวงจรในการตอบแทนต่อการสละละทิ้งนี้ ครึ่งหนึ่งของวงจรลูกได้รับความเคารพจากประชากรของลูกและอีกครึ่งหนึ่งของวงจรลูกได้รับความเคารพจากผู้กราบไหว้บูชาของลูก ในเวลานี้นั้นในยุคบรรจบพบกันพระเจ้าเองได้ให้ความเคารพของท่านกับลูกๆที่มีค่าควรเคารพ พระเจ้านั้น ได้ให้ความเคารพของท่านกับลูกๆที่มีค่าต่อความเคารพในยุคบรรจบพบกัน ความเคารพในตัวเองและความนับถือนั้นมีการเกี่ยวข้องอย่างลึกล้ำมากๆคติพจน์ในวันนี้ ให้ได้รับพรจากพ่อและครอบครัวบามินในทุกๆย่างก้าวอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วลูกนั้นก็จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ตลอดเวลา ให้ได้รับพรจากพ่อและครอบครัวบามินในทุกๆย่างก้าว แล้วลูกนั้นก็จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้ตลอดเวลา อัจฉะโอมชานติ